ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่าหนองทั้งสาม คำว่าหนองทั้งสามนั้นก็หมายถึงการวนเวียนหรือว่าการหมุนเวียน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีองค์ประกอบหรือว่ามีเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน เกิดเหตุการณ์หมุนเวียนกันไป นั่นก็คือ เมื่อเกิดกิเลส แล้วก็ทำให้ ได้ทำกรรมคือการกระทำทั้งดีและไม่ดี เมื่อทำกรรมดีและไม่ดีแล้ว ก็เป็นวิบากที่จะให้ผลต่อไป เมื่อกิเลสเกิดขึ้นมีการหมุนเวียนกันไปในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด จึงเป็นที่มาของ วัฏฏะมีองค์ประกอบสามประการด้วยกัน นั่นก็คือ กิเลสวัฏฏะ วนคือกิเลส กรรมวัฏฏะวนคือกรรม และสามวิปากะวัฏฏะ วนคือวิบาก ตราบใดถ้ายังมีกิเลส เราก็ยังหมุนเวียนเปลี่ยนไปในชีวิตของเราจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ไม่มีวันสิ้นสุด จนฝ่าจะถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง เจริญพร